สำราญวินทสมบัติ ที่อยู่กับหมู่บ้านหัวบ่อ หมู่ที่สาม ตำบลไพศาลอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดจำนวนพื้นที่เข้าร่วมโครงการจำนวนสามไร่ อัตราส่วนหนึ่งต่อสามครับ เหตุผลที่เข้าร่วมโครงการ โคกหนองนาโมเดล เพราะว่าอยาก ต้องการความความต้องการคือ แหล่งน้ำทางการเกษตรและปรับ เลี้ยงพื้นที่ ทำการเกษตรผสมผสาน และมีบ่อ เลี้ยงปลา มีน้ำใช้พอเพียงในการดำรงชีพ ความคาดหวังเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล หนึ่งก็เพื่อลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ ปลูกผักสวนครัว ปลูกบ่อเลี้ยงทำบ่อเลี้ยงปลา เป็นอาหารเสริม เพื่อดำรงชีพ วันนี้ ได้เชิญผู้เข้าร่วมกิจกรรม ผู้นำชุมชน ชาวบ้านหัวบ่อจำนวน สามสิบ ปลา สองห่มดิน สาม หลุมพอเพียงสี่ ทำปุ๋ยหมักแห้ง
นะคะ เป็นเป็นรูปโดนัท อ๋อ ปลูกเอียงๆนะคะไม้ไผ่เอียงเอียงสี่สิบห้าองศานะคะ ตรงกลางมันเหลือไว้ลูก เห็นโดนัทบ่โดนัท ยายเลยค่ะยาย นะคะอ่ายาย ตอนนี้ ตรงกลางมันเหลือไว้ลูก เห็นโดนัทบ่โดนัท
โดยเฉพาะแปลงของไอ้คุณพี่สัญชัยไหมค่ะ เพิ่นจะปลูกกล้วย ปลูกกล้วย ปลูกพริกพ่อค่ะอะไรคะ เขาจะปลูกกล้วย ปลูกพริกปลูกบักเขือบักหยังนี่ผสมประสานกันค่ะ
เอากบเอาดินกบค่ะ
เพราะว่าเพิ่นว่าถ้าเฮาปล่อยที่ว่าง มันก็ซ้ำให้เฮาปล่อยให้หญ้าขึ้น ถ้าเฮาปลูกพืชหลายอย่างใส่กันค่ะเพิ่นค่ะ ปุ๋ยสูตรนี้เพิ่นจะใส่เฮาจะใส่รองพื้นเนาะค่ะเนาะคล้ายๆกับปุ๋ยยูเรียเนาะค่ะเนาะในปุ๋ยสูตรนี้ค่ะ
ความภาคภูมิใจ ก็เป็นสถานที่เรียนรู้ ของหมู่บ้านและชุมชนได้มาศึกษาดูงาน สถานที่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ สองก็เป็นสถานที่ พักผ่อน หย่อนใจ สามก็เป็นสถานที่ ภูมิใจในสิ่งที่ ปลูกฝัง เป็นอาหารปลอดสาร สุดท้ายนี้ ผมขอขอกราบขอบพระคุณ เจ้าของโครงการกรมการพัฒนาชุมชน ที่ได้มอบโครงการดีๆ ให้กับกับผม ขอบคุณครับ